สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงไม้เซลฟี่หรือขาตั้งกล้องนะครับ จะเป็นของยี่ห้อ ulanzi นะครับ ulanzi JJ03 นะครับ เป็นกริบมือถือได้นะครับ กริบมือถือเอาไว้ลั่นชัตเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนี่ครับ มันจะอยู่ทรงนี้ เอาไว้ลั่นชัตเตอร์ได้นะครับ แล้วเป็นขาตั้งกล้องได้ไหมได้ จะเป็นขาตั้งขนาดจิ๋วนะครับ เอาไว้ไปถ่ายตามคาเฟ่ครับ ผมว่ากำลังดี ยืดได้ประมาณนี้ เห็นไหมน้องในกล้องนี่ครับ ยืดได้ประมาณนี้ ประมาณนี้เอาไว้ถ่ายตัวเองเท่ๆในคาเฟ่ได้นะครับ เวลาไปกินกาแฟ กินชาเขียวนี่ แล้วก็ความเหนียวของแม่เหล็กก็เหนียวระดับหนึ่งนะครับ เหนียวระดับหนึ่งเลย ที่เคสที่ผมใช้งานอยู่นะครับ จะเป็นของโฮดะซึ่งมันมีความลื่นนะครับ มันลื่นมือหน่อยนึง แต่แม่เหล็กก็เหนียวระดับหนึ่งนะครับ นี่ ได้อยู่ได้อยู่ไม่ร่วง ถ้าเกิดติดกับตัวโทรศัพท์เองเหนียวไหม ลองให้ดูนะครับ อ่ะ นี่ เหนียว เหนียวกว่าครับ ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเหนียวกว่าตัวเคสเยอะเลยนะครับ ซึ่งเคสที่ให้มาคือเหมือนแม่เหล็กมันน้อยไปหน่อยนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวคิดว่าแม่เหล็กมันน้อยไปหน่อยนึง แล้วโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ MagSafe ก็จะมีวงแหวนแบบนี้ขายนะครับ เอามาแปะได้ปุ๊บ นี่ ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวไอตัวเนี่ยครับ ตัวรีโมทจะต้องเชื่อมบลูทูธก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ สามารถถอดออกมาได้นะครับ แล้วข้างในเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ เวลาถ่านหมดหรือแบตหมดก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ไม่น่าจะหาซื้อได้ยากนะครับ ไม่น่าจะหาซื้อยากนะครับ รหัสก็จะเป็น CR1225 ครับ ก็น่าจะมีขายตามเซเว่นอะไรพวกนี้ การใช้งานเป็นไม้เซลฟี่ก็ยืดประมาณนึง ประมาณนี้ครับ ส่วนไอ้นี่สามารถสไลด์ได้ครับ ซึบ ฟึบ นี่สไลด์แบบนี้ได้ ก็จะทำให้ไม้เซลฟี่ของเรายาวขึ้นเยอะ นี่ แบบนี้ วัสดุก็ดูดีนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ผสมกับพลาสติก หนืดระดับหนึ่งครับ ไม่กองแก๊งนะครับ งานดูดีมาก ให้ดูรายละเอียดของงานใกล้ๆครับ ulanzi JJ03 นี่ ประมาณนี้ครับสำหรับไม้เซลฟี่รุ่นนี้นะครับ เป็นไม้เซลฟี่ได้ครับ เป็นขาตั้งกล้องได้ แต่เป็นขาตั้งกล้องที่ไม่สูงมากนะครับ เอาไว้ไปถ่ายตามเซลฟี่ไอคาเฟ่นะครับ ได้เลย ถ่ายตัวเองเท่ๆครับ ตอนกินกาแฟ <laughs> ประมาณนี้